ชื่อเดียวกันสิใครจะชื่อสองชื่อสาม
ฮัลโหล มาจ้า มากิน ยำแหนม เดี๋ยวประมาณสิบสิบนาทีเดี๋ยวจะลงไหล สวัสดีนะคะ
อย่างหลวงสรศักดิ์ก็มีชื่อเล่นว่าเดือ
มากินยำแหนมน้ำกันจ้า
ไม่ใช่เหรอคะ
เขาเริ่มที่จะเป็น ครีเอเตอร์ในการกินละ
อย่างไรนี่ข้าฟังไม่รู้ความ
โอกาสนะ
หลวงสรศักดิ์ก็ชื่อเดืออยู่ชื่อเดียว
มากินยำแหนมจ้า
โอ้เจ้าวิทย์ได้แล้ว
ข่อยอยากไล่ เขามาเบิ่งกันในเด้อมาเบิ่งข่อยกิน มากินยำแหนมนะคะ
แล้วยังเสียรู้
กินแล้วเด้อสิบ่เว้า
แล้วเลยไม่อยากรู้
ผักสวยมาก
เรื่องคอนสแตนตินฟอลคอน จากวิชัยเยน วิชัยเยนนี่ ชื่อคนหรือ
ความที่เราจะกินยำแหนม
ก็ชื่อคนสิเจ้าค่ะไม่ใช่ชื่อช้าง
ไลฟ์ไหนช้อนไม่ตกไม่ใช่ ไลฟ์ฉัน แล้วก็
แล้วเจ้าเลิกพูดได้สักทีนะ
ไลฟ์ไหน ไลฟ์ที่ไรก็ไม่มีคนดูก็คือช่องนี้ละจ้ะ
ขอโทษค่ะ คุณลุงเจ้าขา
ไลฟ์ที่ไรก็ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร
แล้วคอนสแตนตินเป็นใครเหรอเจ้าคะ
เก็บไว้เป็นความทรงจำเราแล้วกัน
เป็นฝรั่งชาวกรีก ตอนหนุ่มๆเนี่ยได้ทำงานเป็นคนรับใช้ในเรือสินค้าที่มาค้าขายกับอยุธยา ฟอนคอนเห็นอยุธยามีช่องทางทำมาหากินจึงตัดสินใจปักหลักอยู่ที่อยุธยาอย่างถาวรได้รู้จักกับขุนนางบางคนพาเข้าไปทำงานกับเจ้าพระยาโกษาธิบดีซึ่งขณะนั้น
อร่อย
ตำแหน่งเสนาบดีกรมมหาด เมื่อมาทำงานกับออกยาโกษาธิบดี เขาเป็นคนฉลาด มีไหวพริบดี
อันนี้ ขอเขาบอก
เรียนรู้ภาษาไทยได้รวดเร็ว
เขาบอกเป็นภาษาอีสาน อันนี้คือบาคาอีเลิศ
ในหน้าที่การงาน
กินกับเอ่อยำแหนมนี่แซ่บบักคักเลย
ออกยาโกษาธิบดีได้พาไปถวาย
ห่อแบบนี้เด้อผู้ใดบ่เคยกิน เอ้ยผักสลัดบ่น่าจะใช่อ่ะเขาเรียก
เป็นฝรั่งที่แลได้เรียบร้อยดีนะขอรับ
จะเรียกภาษาอังกฤษไม่รู้นะ
ถ้าคุณท่านใช้สอยเถิดขอรับ เป็นคนฉลาดเฉลียวอยู่ จะเรียกเขาอย่างไร
อร่อย พริก
ชาแพล คอนสตอง
เห็นตั้งแต่ชอบกินพริกเนาะ แต่ก็กินเผ็ดได้แล้วเนี่ย
คอนสตองตีน ฟอลคอน คอนสตอง ทีนฟอนคอน เรียกเขาว่า ฟอลคอน ก็ได้ขอรับ มิสเตอร์ฟอนคอน
ภาษากลางเรียกว่าใบชะพูภาษาอีสานเรียกว่าผักอีเลิศกินกับยำแหนมเข้ากันนี่ดี ไอ้เหี้ยเด้อ คือเดียงว่ะ
มิสเตอร์ฟอนคอน เห็นเรื่องราวที่พ่อค้าแขกเทศมาทวงหนี้หรือไม่ เป็นยังไงกันเล่า เหตุใดกรมพระคลังสินค้าถึงยังเป็นหนี้พวกแขกมากมายนักหนา ข้ามองบัญชีคร่าวๆ ไม่เป็นไร
คันไรกินดูสิมีคนเบิ่งบ่
นั่นสิ ขอให้ท่านตรวจสอบดูแล้วกัน
คำตอบเดียวคือไม่มี
มิสเตอร์ฟอนคอน
เอาเป็นหยัง
ได้ขอรับ
อร่อย
เขาตรวจได้ไหมเจ้าคะคุณลุง
อืม เขาตรวจสอบไปตรวจสอบมาได้เรื่อง
เจ้าพระยาโกษาธิบดีเป็นเจ้ากรมจึงสั่งให้ฟอนคอนซึ่งเป็นสมุหบัญชีรื้อบัญชีมาตรวจสอบใหม่เมื่อฟอนคอน ได้ทำบัญชีกำไรขาดทุน หักลบโปะหนี้เสร็จ ปรากฏว่า พวกพ่อค้ามุสลิมนี่แหละ ที่เป็นหนี้กรมพระคลังสินค้าอยู่อย่างมากมายหลายสิบเท่า
เขาตรวจไปตรวจมาพบว่าพวกแขกเทศติดเงินกรมคลังเสียชิบ
ยำแหนม ยำข้าวทอดแหละมีแหนมแค่นี้
จึงได้เงินกลับคืนเข้าคลังหลวงมากมาย คุณหลวงท่านจึงได้โปรดปรานเขา และให้เขาเข้าเฝ้าใต้ละอองธุลีพระบาทได้ตลอดเวลา
ประวัติศาสตร์บ้านเมืองเนี่ยจริง
บ่นอะไรหรืออาเจ้า
คุณลุงเจ้าขา
อืม
คุณหลวงโปรดชาวต่างชาติขนาดนี้ ขุนนางไทยไม่เหล่เอาเหรอเจ้าค่ะ
เล่
อืม ไม่ชอบนะเจ้าค่ะ
คุณหลวงนารายณ์ ท่านทรงโปรดผู้ฉลาด ฉลาดรู้รอบด้านท่านยิ่งโปรด ในกองสตังนี้
อร่อย
รู้ทั้งเรื่องการค้า การเดินเรือ การช่าง และอาวุธยุทธภัณฑ์เขาก็รู้ ท่านโปรดฟังเรื่องของกษัตริย์เมืองต่างๆนายคนนี้ก็เล่าทูลถวาย จริงบ้างเท็จบ้าง ใครจะไปรู้ล่ะ จริงไหม ท่านโปรดเขา ให้เข้าเฝ้าตลอดเวลา อีตอนนี้แหละ พวกเราขุนนางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องมี เล่ รวมพูดถูกแล้วอ๋อเจ้า
สวยเนาะ
ถูกเจ้าค่ะ
เล่
แปลว่าไม่ชอบเจ้าค่ะ
เดี๋ยวใส่มือแล้วจ้า สวยก็จะบอกกัน ล้างมือสะอาดเรียบร้อย
นายฝรั่งมาแล้วเจ้าค่ะ นั่นเมียใหม่นายฝรั่งใช่หรือไม่ป้าตวน
ลาพักออกหลวงธุระพักก่อน
เกดแก้ว ผักล้างสะอาดละเด้อ เห็นหมดจังสิล้างบักหลายน้ำเลย คุณแม่สอนว่าผักต้องล้างนะจ๊ะ ล้างผักให้เด้อ
คุณหญิงของพวกเจ้า คุณหญิงทองกิมา พวกเจ้าเห็นการสร้างว่ามาดาม มาดามเป็นใหญ่ที่สุด ทุกคนต้องเชื่อ มาดามสั่งอะไร ต้องทำ
ทุกคนมาขอมาเบิ่งว่ะ
เข้าใจไหม ไม่ต้อง
พริกทอดบ่เผ็ดเด้อ
เป็นนักมวย
อืมเผ็ดอยู่เด้
ที่รัก
ถ้าเราพริกว่าเผ็ดอ่ะ
พวกมันเป็น
หาตัวกันนะ
หน้าที่ของพวกมัน ต้องทำตามคำสั่งของนาย นายสั่ง ต้องทำ ไม่มีแต่ ไปพบเพื่อนที่ดีที่สุดของข้า
มิสเตอร์ไวท์เคยทำงานเป็นขุนนาง
ลดความอ้วนเท่ากับ
และของคุณ
กินข้าวเย็น
คืออะไร หลวงวุชิต ราชสกรท่านเป็นผู้นำร่อง
เคยเป็นหรือคะ
Yes แต่ออกแล้ว เวลานี้ทำงานกับบรรษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ และนี่สหายที่สนิทของข้าริชาร์ดบาร์นาบี เขาเป็นตัวแทนบรรษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษเหมือนกัน
ยินดีที่ได้รู้จักทั้งสองท่านนะคะ
ทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของข้า เราทำการค้าด้วยกัน
การค้า การค้าอะไรหรือเจ้าคะ
แซ่บเลย
ท่านทำงานกับพวกฝรั่งเศสไม่ใช่หรือคะ ทำไมร่วมมือกับบรรษัทอังกฤษล่ะคะ
เราติดต่อแลกเปลี่ยนหลักฐานกัน แม่ตวง
เจ้าคะ
พาคุณหญิงขึ้นไปพักผ่อนข้างบน ส่วนคนอื่น มีอะไรก็ไปทำซะ
อยากกินปลาแดกบอง แต่บ่รู้ซื้อไสแซ่บ กรุงเทพก็หายากยาก หรือว่าข้อยบ่ได้ไปตลาด อ้าว
ตู้
เปลี่ยนช้อนอยู่เด้อเปลี่ยนช้อนอยู่เด้อ
นางไม่รู้อะไรทำไม ไม่รู้ อาจจะเริ่มสงสัยแล้วกับคำถามของนาง เป็นคำถามที่ฉลาดมาก นางไม่สงสัยอะไรหรอก เพราะวันนี้นางมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจมากกว่า
เขาเปลี่ยนใจไหมคะ เดชะพระนามพระบิดา พระบุตรและพระจิต
เจ็บคอ เรือไม่ใส่ฟิลเตอร์ ก็มาเปิดใส่ฟิลเตอร์เนาะ กล่องใส่ฟิลเตอร์ มากินยำแหนมนำกันนะจ้า <laughs> เริ่มแหละเริ่มแหละเริ่มเป็น creator หรืออะไรนะใน Facebook มนุษย์ลีเลี้ยว
มีผู้หญิงหลายคนมองข้าอย่างไม่ชอบ เขาเป็นใครคะ
คนไหนมองมารีไม่ชอบ พรุ่งนี้ข้าจะไล่ไปเลย
ท่าน ข้าไม่ได้หมายอย่างนั้น ที่ถาม เพราะข้าจะได้ทำตัวถูกต้องกับพวกเขาเท่านั้นเอง
สงสัยอะไรพวกนางมากนักล่ะ
มีคนมาอยู่เป็นเพื่อนในการกินข้าวด้วย แล้วก็กินยำแหนม
ข้าเป็นผู้ชาย ดอกไม้รายทางขึ้นอยู่ที่ใด ข้าก็เก็บมันได้ เก็บได้ทั้งทั้งที่ไม่สวย ไม่หอมหรอก แต่เวลานี้ ข้ามีดอกไม้ที่ทั้งสวย ทั้งหอม ที่ข้าตั้งใจเด็ดมาไว้ที่สูงที่สุดในเรือนของข้า ให้ใหญ่ เหนือใครๆอื่น ดอกไม้อื่นข้าจะขยี้ทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้
ป้ากินผักผู้เดียว สมมติเหงาหรอก
สงสัยอะไร
เขาก็กินผู้เดียวเนาะคนนั้นผู้เดียว
ท่านพูดเก่ง ไม่น่าเชื่อว่าท่านไม่ใช่คนไทย
ข้าพยายามมาก มันยากมาก ท่านเก่งมากค่ะ ข้าทำให้ขุนหลวงนารายณ์พอใจในตัวข้า เพราะข้าพูดภาษาไทยได้ ขอลูกชายข้า
ยิ้มบ่ได้ อีกอะ
เลิกข้าก็รีบอยู่นี่ไง
ถ้าอเจ้าไม่ตามลงไปข้าจะแปลกใจกว่านั้นอีกนะ
เชื้อแบคทีเรียโจมตีต้องครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิช่วยลดการสะสมแบคทีเรียสะอาดทั้งตัวชัวร์กว่าจุดดำเกิดใหม่อีกแล้วต้องคู่กันนี้ไรคอมพลีทวิตามินซี Day และ Night Serum ทุกเช้าด้วยวิตซีเซรั่ม boost ผิวดูใสคือด้วย Night Serum วิตามินซีบริสุทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์ใช้คู่จุดดำดูจางไวสองเท่าตื่นพร้อมหน้าใส Day และ Night Serum แบบซองแค่ สี่สิบเก้า บาทลองเลย เก้าเก้ามาแล้วได้เวลาเปิดโหมดช็อป เสร็จสุดแห่งปีที่เก้าเก้าวันช็อปแห่งปีที่ช้อปปี้ในส่วนลดมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้
คือชูว่าต้องลิ้นเลียอย่างเดียว ชูเซลฟูใจดีมาก
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษและเค้กนิ่ม
ก็จะเบิ่งอยู่ บ้ากี่พากินหมัด
สูตรสำเร็จมือพิเศษ
พ่อสิเป็นคีเอเตอร์ต้องก่อนเดี๋ยวว่า
ย้วยไม่ต้องโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยาโซลีนผสานเจ็ดสิบเท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเด็ก
ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ
ถ้าผิวดูจางแต่เช้ากระจ่างใสใหม่วาสลีน มือแห้งพลังแสบทุกวัน แต่ไม่ใช่แค่แม่โต ใหม่สไลด์มัสครีมแอนแคร์พร้อมแรงโนมอยเจอร์แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ช่วยกำจัดคราบเแบบเอ็กซ์ตร้าให้มือคุณแบบเอ็กซ์ตร้าพิเศษรับจานเก้าบาทที่เซเว่นถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้ พักเบรกเมื่อไหร่ต้องเติมไมโล ออกไปเล่นให้สนุก ลุยทุกกิจกรรม
จักสิเอาห่อจักสิเอาเข้าปาก
สนุกทุกแรง
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ครั้งแรกที่ไก่ไทยจะไปอวกาศ ไก่ซีพีมาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เก็บเอาไว้นะ ถ้าฉุกเฉินเหมือนวันนี้อีกจะได้เป็นตัวช่วย
ร้อนหัวฉันเหรอ
คุณแจน แจนไม่มีสิทธิ์มาถามมินลาออกแจ็คเป็นอะไรกับเขาฮะเขาเป็นแฟนมิน แจ็คเป็นแฟนของมิน
เกิดเรื่องไม่ดีกับฉัน เกลียดคนมีแฟนถ้าเรื่องไม่ดีของฉันก็มาจากคุณ สื่อที่รักหัวระบาดทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ
จบหงแล้ว
ฉันจะไม่หย่า ฉันอยากลองให้โอกาสคุณก็ดูอีกสักครั้งเพื่อลูก แต่พลอยก็รักคุณมากและถ้าคุณคิดว่าจะมาขู่ทำลายชีวิตครอบครัวฉัน ฉันพร้อมแลกกับคุณได้เสมอ คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus
แก้ไอ
น้ำยังเหี่ยเด้อ
ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้ไอขับเสมหะชุ่มคอยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
So down Bonjour.
มีอะไรที่มันกระแทกใจไหม
มีสิวิกแบบต้มโอนี่ไง
ควิกแบบต้องโกงแสกกระแทกใจ
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง สามสิบ วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ Sunsilk Creamer Serum ของจ้ะเขาโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
หมดแล้วหมุนผัก
ตรงนี้ท็อปเทนโฉมใหม่ ถูกจัดเต็มลดขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ช็อกโกแลตเข้มข้นไอศครีมแน่นเนียนนุ่มเติมความสุขแล้วลุยต่อท็อปเทนโฉมใหม่ ยี่สิบบาทต้องลอง
บัตรเครดิตที่ให้คุณทำตามฝันแบบผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีพอร์ต X ไม่ว่าฝันไหนก็เป็นไปได้ และเป็นได้อีกเยอะ พอร์ต X บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล ด้วยช้อนกองใหญ่ถึงจะม่วนสุดๆ ฉลองสาม ปาร์ตี้ไหนก็ม่วนขึ้นอีกเข้ากันกับทุกเมนู
อยากกินน้ำเพียงใดมัน
สดใสสว่างกินกับอะไรก็อร่อย ความฉลาดสำหรับผิวสวยเภสัช Body Whitening Lotion มองเกลอน้ำแร่ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติที่เชฟนานาชาติการันตีหกปีซ้อน เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper
ก็ยังไม่ลืม TikTok ต่อ <laughs>
พี่ผินพี่แย้ม พับเรียงเอาไว้ก็ได้ เดี๋ยวข้าเอาใส่หีบเอง
อิ่มแล้ว ขอบคุณที่เข้ามา ขอบคุณที่อะไร เข้าร่วมเหรอเข้าร่วมแล้วคืออะไรเข้าร่วมก็คือเขาปัดผ่านเงี้ย
อ๋อ เขาไม่ได้เรียกว่าหีบ เขาเรียกว่า เปรียบค่ะ ใช่ ไม่ใช่หีบ โอ้ยลืมทุกทีเลย พับเรียงเอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวข้าเอาใส่เหียบเอง พี่ผินพี่แย้มไปกินข้าวเถอะหิวตายแล้วมั้งน่ะ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ ปิดตรงไหนวะเนี่ย บ๊ายบาย